โอเคครับผมดูเหมือนว่าเรานี่จะต้องไปช่วยรักษาคนนะเหมือนเพราะว่าตัวอ๋อโฮปเขา ขอให้ช่วยไว้ว่าเราสามารถรักษาได้ไหมนะอ่าโอเค มา ทำการชำระล้าง เฮ้บ ได้ไหม ทำไมดูชักก็ได้เอาสิเอา ขอร้องล่ะ เอาสิมา ขอร้อง อือ ได้ไหมทำไมเขาดูนิ่งๆอ่ะ อะฮะ หายไปแล้ว มันเกิด อะไรขึ้น
It didn't work. The hiss has burrowed too deep.
มันไม่ work อ่ะถูก Hiss มันฝังลึกลงไปมาก
Ripping it out rips them apart.
ถ้าเกิด ทำลายมันจะแยกออกเหรอถ้าเกิดแบบฝืนฝืนฉีกออกอย่างนั้นเหรอ เอ้า
Jesse, over here.
สรุปเจสซี่ทางนี้โอเค
We need to make a plan, Jesse.
เราจะเป็นต้องมีแผนดุยเจสซี่โอเคมาแล้วค่ะ มันไม่ได้ผลอะ
I can't cleanse them.
ฉันไม่สามารถชำระล้างได้เห็นแล้วล่ะ
It was worth a shot.
แต่ดีที่ได้ ลอง
Thank you, Director.
ขอบคุณผู้อำนวยการเจสซี่
Jesse.
เดี๋ยวเรียกฉันผู้อำนวยการได้ไหม
I'm gonna tell her why I'm here.
ฉันต้องบอกฉันจะลองบอกเธอดู ว่าฉันมาที่ทำไมลองดูแล้วกัน
I'll risk it. Listen,
ฟังนะที่จริง แล้วเนี่ย
the Bureau was involved in an
มัน เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
incident in my hometown, Ordinary,
นะเป็นบ้านเกิดฉันเองที่ พวกเอ่อ
seventeen years ago.
เรียกอะไรนะสำนักงาน
The Bureau came in and covered the whole thing.
ควบคุมเนี่ย หลังจากที่พวกเขามาเนี่ยเขาก็พยายามปิดปิดบัง คดี
I've been looking for this place for a
และหลังจากนั้นฉันก็พยายามหาที่นี่มาโดยตลอด
That's enough.
เอาแค่นี้แล้วกันนะ
Maybe that's too much already.
อ่าข้อมูลจะมากเกินไป
I can't tell her about Dalen and the rest yet.
เรื่องเรื่องอื่นๆกับเดแลนยังไม่คุยด้วยแล้วกัน
I've seen mentions of an Altered World event case dealing with Ordinary.
ยังไม่บอก ฉันเคยเห็น บทความเกี่ยวกับคดีแปลกๆแล้วก็ที่โอเดแลนด้วยนะโอโอเด ลีน
You were at Ground Zero as a child?
ตอนเด็กๆเธออยู่ใจกลางนั่นเหรอ
It was one of the big ones,
มันค่อนข้าง เป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะก่อนที่ฉันจะมาซะอีก
and before my time. And very classified.
แต่มันค่อนข้างเป็นความลับสุดยอด เลยนะ
I could try to dig out some old files for you.
ฉันสามารถหา ไฟล์เก่าๆได้นะ
My boss, Casper Darling, would know, but
อ่าบอสของฉัน เนี่ยด็อกเตอร์ เนี่ยเขาน่าจะรู้แต่ตอนนี้เขา หายตัวไปแล้ว
he's missing. I think he knew this was coming, or suspected.
เขาน่าจะคาดการณ์สิ่งนี้ไว้แล้ว
He came up with the H R As, the hadron resonance amplifiers.
อ่าเขาเป็น คนสร้างเครื่องกระจายเสียงเครื่องขยายเสียง
I think they're what saved us.
ด้วยเพราะเหตุเนี้ยพวกเราหลายๆคนก็เลยถูก ช่วยไว้
A few of us.
ฉันคิดว่างั้น
And Director Trench would know.
เทรนน่าจะรู้จักใช่ไหมอ๋อเทรน
Trench, the ghost or
ผีหรืออะไรก็ไม่รู้หรอกนะ
whatever he is, he mentioned something called the hotline.
เขาพูด เกี่ยวกับฮอตไลน์อ่ะบอกว่าต้องเจอสิ่งนั้นให้ได้
Said I should find it.
It's another object of power, like the gun, an old Bakelite telephone,
นั่นก็ คือ Object Power เหมือนกับปืนนั่น มันเป็นโท
a direct line of communication between the director and the board.
รศัพท์เหรอที่เป็น พิธีติดต่อสื่อสารโดยตรงระหว่างบอร์ดกับ
Maybe he can talk to you more clearly through that.
ผู้อำนวยการ ถ้าเกิดใช้สิ่งนั้นนะเขากับเธออาจ
I mean, Trench has years and years of experience.
จะ โทเรนเป็นคนที่
He might know how to destroy the hiss.
มีประสบการณ์ มากมาย เขาอาจจะรู้วิธีจำจัดจำช่วย
Where is the hotline?
จัดการฮิส และ ฮอตไลน์นั่นอยู่ไหนอ่ะ
It's kept in the communications department through the mailroom.
อ่า มันถูกเก็บไว้ที่ แผนกสื่อสาร
It's part of this sector, so we can access it even with the lockdown in place.
อยู่ใน sector เนี่ย แหละถึงล็อกดาวน์อยู่แต่ก็ไป ได้
We'll get the door open for you.
ประตูเปิดอยู่
Okay,
เข้าใจแล้วล่ะ
that's my next stop.
อ่าฉันจะไปที่นั่นต่อ
That's Tomasi's department.
อ่านั่นเป็นแผนก ของโทมัสน่ะเขาเป็น
He's the head of communications.
leader ของแผนกสื่อสาร
I don't think he had an H R A. He kind of made a point about not wearing one earlier.
เขาเขา ไม่มีชุดเหรอเขา บอกว่าเขาไม่ได้มีสิ่งนั้นติดตัว ไว้
Keep an eye out.
เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรเพราะ เอ้ยมันมันเร็วจังวะ
They call me the director.
เออทุกคนเรียกฉันว่าผู้อำนวยการ
But that's not me.
แต่ว่านั่นไม่ไม่เหมาะกับฉัน
I'm not a director type.
เลย
I'm not a leader.
ถ้าฉันไม่ไม่เป็น leader ฉันก็ไม่เป็นผู้อำนวยการ อะไรวะ เนี่ย
Why am I here?
ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่กันนะ
I think you already know.
คุณก็น่าจะรู้
Yes, I came for my brother, but there are other reasons too.
ใช่ฉันมานี่เพื่อน้องชายฉัน และก็มี เหตุผลอื่นด้วย
I said I was looking for answers, but I might never understand them.
อ่าใช่ฉันบอกว่าฉันมา ตามหาคำตอบแต่ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะเข้าใจมัน
I'm not looking for proof.
ฉันไม่ได้มาเพื่อ จะหาหลัก
This is already it.
ฐาน นั่นก็ ใช่
More than enough.
โอ้โหเดี๋ยวนะ
No matter what they told me all those years, I know
อ่า นี่ไม่ใช่คำตอบที่พวกเขาพยายามผลักดันมาหลายปีแต่นี่คือความจริง
it's real now. I didn't imagine this.
ฉันไม่เคยจินตนาการจินตนาการ เรื่องนี้มาก่อน
I want to be a part of this world.
ฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้
What scares me shitless is that I finally found it.
ฉันได้เจอกับความกลัวที่ฉันกลัวที่สุดแล้ว
Only to see the hiss
ทำได้แค่ดูอย่างเดียว
destroy it all.
แล้วมีอะไรไหมเจ๊โอ้โหแม่งมึงพูดกันโคตรเร็วกูลิ้นพันกันเลยแปลไม่ทันเลยแม่งโอ้โหประโยคยังพูดไม่เสร็จเลยคือแบบซับแม่งไปแล้วอะ เออทำใจ นะฮะว่าแต่นี้ห้องอะไรก่อน แล้วมีเสียงโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ที่สายมึงไม่ได้ต่อกับอะไรนะถามจริงหรือว่ามันต่อใต้โต๊ะวะ สายแบบเสียบใต้โต๊ะแบบเสียบเข้าโทรศัพท์โดยตรงปะ ฮะ
Look, I know this is all new to you, so
โอเคเอ่อสำหรับเธอแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่อง
don't hesitate to ask me anything you want to know.
ใหม่ไปหมดเลยอะจะถามอะไรก็ได้นะไม่ ต้องเกรงใจ
There are no stupid questions.
ไม่มีคำถามบ้าบอหรอกนะ
The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby.
โอเค อ่า ประต ู ไปทางห้องสื่อสาร อยู่ ข้างนอกห้องบอร์ดเนี่ยมันน่าจะเปิดแล้ว
They should have gotten it open by now. Follow the signs to the mailroom.
อ่า ไปตามทาง
You can get to the hotline containment chamber through there.
ห้องกักกันฮอตไลน์น่าจะอยู่ข้างหน้านั่นแหละไปตามทางเหรอ
Good luck, Jesse.
พยายามเข้า นะเจสซี่
See me back here once you have the hotline.
ถ้าได้ฮอตไลน์มาแล้วเนี่ยเราค่อยมาเจอกันที่นี่ ต่อ
Thanks, Emily.
ขอบคุณมากเอมิลี่มึงพูดเร็วเหลือเกินฮัลโหล เอ๊ะมันบอกอ่ะเดี๋ยวนะ คือ ในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วมากครับผม เขาคือเจสซี่เนี่ยก็ได้บอกว่า เหตุผลที่มาที่เนี่ย นะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วที่บ้านเกิดเขานะที่ คนของที่เนี่ยตึกเนี่ยสำนักงานควบคุมเนี่ย มันไปที่นั่นพยายามปกปิดเรื่องราวบางอย่างนะแล้วก็เป็นเหตุการณ์เดียวเดียวกันที่น้องชายเธอก็ถูกพาตัวมาแต่แต่เรื่องของเดแลนเนี่ยยังไม่ได้บอกไปไง ปิดบังไว้ก่อนนะฮะ แต่นางบอกว่าให้ ประตูมันอยู่ทางบอร์ดห้องบอร์ดข้างนอกห้องบอร์ดประตูไปยังเอ่อ เขาเรียกอะไรห้อง ห้องจัดการอะไรจดหมายอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันอยู่ทางไหนอะมาทางนี้เหรอ ห้องจัดการจดหมายนี่ปะมันมีสัญลักษณ์นี่ไงบอกเนี่ยน่าใช่นะอ่าโอเค เปิด map เหรอ อ๋อนี่ map โอเค เฮ้ยแต่ดีมากเลยนะสามารถเปิดทีนี้เราก็ไม่สามเดี๋ยวเราก็ไม่หลงแล้วโอเค ต้องไปห้องเหลืองๆตรงนู้นสินะโอโคเลดาเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
There it is again. A welcome message.
message เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ มีแม่ส่ง message อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะเก็บไว้นี้ก่อน อะไรก็ไม่รู้อะ Energy Key Boost เหรอ Energy Key Boost น่าจะเป็น object ในการแบบช่วยไอ้นั่นนะ แบบ อันนี้แหละเธอคิดว่านี่คือความจริงเหรออยากให้นี่เป็นเรื่องจริง ในวันที่เธออยู่ในความฝันเนี่ยพวกเราก็ได้ยืนอยู่ข้างกายเธอแล้ว แต่ถึงแม้เธอจะได้ยินเสียงพวกเราเธอก็จะลืมมัน อ๋อเหรอเอ้าอะไรวะเปิดไม่ได้ เราจะเปิดได้กี่โมงคะเข้าไปไม่ได้ในห้องนั้นอะ อ่าพวกเราอยู่ข้างในมารออยู่ แล้วก็ถูกจะถูกเปลี่ยนไปอะคำพูดเหรอ อ๋อถูกควบคุมภาษาคำพูดอยู่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเจอศัตรู ยิงเยอะนี่ ยิงก่อน โอ้โหเรื่องราวมันไปไวแล้วก็สับสนวุ่นวายกับอ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวโถก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับฮะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเจอเจนี่เลยครับฮะอืมอืมไม่ไอพวกไม่มีหน้านะฮะ ที่พานลงเขาบอกโอเค อะไรกันครับเนี่ยเราไปไหนต่อวะเนี่ย เอ่อฮอตไลน์เจอให้ ไปที่ห้องสื่อสารให้ได้ส่วนสื่อสาร นะฮะเพื่อไปหาฮอตไลน์ให้เจอ ทางนี้อะทางนี้ปะ หืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Yes, it's overpowering here.
นั่นเป็น Hiss ก็จริงแต่ power มันแรงมากที่ นี่ไปไม่ได้เหรอ
You don't want me anywhere near it.
เอออย่าเข้าใกล้เหรอ อ๋อฉันก็เห็นด้วยนะโอเค ตัวเราอีกคนนึงที่อยู่ในหัวเราก็บอกว่า <laughs> อย่าไปเข้าใกล้มันเลยโอเค เขาได้เตือนเราแล้วว่าไม่ควร ไม่ควรไปใช่ไหมล่ะฮะ อืม แหกไปเออเออสวย จังหวะเฮ้ยมันปลาอะไรมาอืมยิงเข้าที่หัวเรียบร้อยมันมีโผล่มาเรื่อยๆมันโอ้โหหลบหลบก่อนอืม เรียบร้อยครับสวย นั่นแหละเล็งไป อ้อมมาทางนี้ทีนึงเฮ้บ โย โยเข้าที่ตัวไปบ่เรียบร้อยอุ้ยอันนั้นอะไรมีของตกด้วยอ่ะ มันคือเก็บมาแล้ว ได้เอ่อ data ที่ระบุไม่ได้นะครับ เอ๊ะ โอเคเดี๋ยวอันนี้อะไรห้องน้ำห้องน้ำไม่น่าจะมีอะไรมั้งใช่ไหม ตอนนี้ไม่น่าจะไปได้โอเค เอ๊ะไปไหนต่ออ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นเหมือนจะเปิดไปได้นะใช่ไหม อ่าเปิดปะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขอแบบโซนก่อนข้างบนนี้มันก็มาได้อะนี่ไงโอ้โถมันมี safe shelf นี่มันจะต้องมีของอยู่ข้างในนี้ safe เอ๊ะ อะไรอะ ฮะ อีกแล้วเหรอเราไปไม่ได้ เราไปไม่ได้อีกแล้วเหรอ มันมีพลังงานบางอย่างใช่ไหม โอเค เอาจะเฮ้ย เอาเป็นว่าเรายังไปทางนั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทางนี้ก่อน เป็นทางเดียวแล้วสำรวจจนทั่วแล้วฮะ มาเข้ามาห้องแดง แน่นอนว่านี่ จดหมายที่ไม่สามารถส่งได้เหรอ จดหมายที่ไม่สามารถส่งได้โอเค เอาเป็นว่าเราสำรวจข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะ ข้างล่างนี้มี ของให้เราปึ๊บ โป๊ะขอบคุณครับ เป็น armor armor damage เหรอ ว้าว เว้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะ เฮ้ย มันมาจากไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่เจ้า โหดมากอือหือโคตรถึกเลย มันมาจากทางไหนก็ไม่รู้เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงข้างในนี้มีของ มีของมีของมีของมาเก็บก่อนฮึบ torrent เหรออ๋อเป็น ข้อมูลเหรอข้อมูลเอ้ยโอ้โหเพียบเลยมาจากไหนหนาวะ เอ้ย วิ่งมาแล้วก็ทำการบัว ฮึบอือหือยิงเข้าที่หัวครับผม โอเคสวย ทีนี้เนี่ยเราก็กระโดดแปลงร่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยจะเอ้ยทางไหนโอ้ข้างบน อืม เล็งที่หัว ฮึบเอ้ย เอ้ยจะเอ้า เออโอ้โห มันช่างแบบเล็งยากซะเหลือเกินมีตรงไหนตรงนี้อีกฮะ มีไหมทางนี้ไม่มีนะ โอเคเอ้ย อะไรกันครับอะไรกันครับมึงโผล่มาจากไหนวะเฮ้ยฮะ นี่ อืมเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง โอเค เอ่อขึ้นมาข้างบน เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยอืม เล็งดีๆยิงไปสวยฮะอืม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  สุดยอดมีอีกไหมมีไหม หมดหรือยังหมดแล้ว แสดงว่าเรากดตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยชำระล้างเหรอโอเค Control point ทำความสะอาด เอ้ย ห้องกลับมาสว่างเหมือนเดิมแล้วโอ้โห อ๋อใช่ มันแทรกไอฮิสมันแทรกซึมอยู่ในตึกนี่ไงมันก็ควบคุมอย่างที่บอกตอนที่แล้วนะ part ที่แล้ว มันควบคุมห้องนี้ไว้พอชำระล้างได้เนี่ยทุกอย่างมันก็แบบ เปิดไงใช่ไหม ห้องมันถูกควบคุมเอาเข้าไม่ได้อีก เอ๊ะ มีตรงไหนที่เราพอที่จะแบบไอ้นี่ได้บ้างอ่ะ อันนี้อันนี้เข้าได้อยู่ตรงนี้ ปุ๊บตรงนี้เข้ามาได้ ไม่มีอะไรมีแต่จอทีวีเหรอคืออะไรวะปึ๊บ อ้าวเข้า cutscene ว่ะ
Just look at it.
ก่อนอื่นดูนี่ก่อน
Eight inches wide and capable of storing a whopping eighty kilobytes.
นี่ขนาด แปด มันสามารถบรรจุได้แปดสิบกิโลไบต์แปดอะไรวะ
Stolen by our friends at the C I A to dismantle the launch codes to Soviet nukes.
พวกรัสเซียมันขโมย ไปน่ะมันบรรจุโค้ด ปลดปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ด้วยแหละเอ๊ะ แผ่นดิสขนาดแปดนิ้ว
Uh, this is not the disc, of course, but
แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ดิส นั่นเป็นแค่ของที่เหมือนกัน
one exactly like it. A fusion of concepts
เอ่อมันได้หลอมรวม กับ
vibrating in the Cold War era collective unconscious.
ชุมชน โดยไม่รู้ตัวด้วยยุคสงครามเย็น
A receptacle.
มันเป็น ภาชนะ
It is a receptacle for dangerous energies to hone in on.
เอ่อพวกศัตรูเนี่ยนะใช้ ภาชนะนี้ในการไล่ล่า อ่าผมไม่รู้รายละเอียดพวกมันหรอกแต่ว่ารอบๆดิสเนี่ยมันลอยอยู่แล้วมันก็ย้ายมาอยู่ที่พวกเรา มันคือ power object อ๋อ เหรอ เออด้วยพลังจิตเนี่ยนะมันสามารถขว้างของกลางอากาศ จนถึงวันนี้เนี่ยเราได้ปาดินสอไปสามโหลแล้ว ฮะ แล้วเราก็ได้เคยปาแก้วแล้วด้วยครั้งหนึ่ง ใช้แผ่นดิสปาแก้วนะ อะไรวะงงว่ะ คือเขาบอกแผ่นดิสขนาดแปดนิ้ว บรรจุเขาเรียกอะไรรหัสนิวเคลียร์เหรอว่าปลดปล่อยอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ มีพลังจิตในการเขาบอกว่าเคลื่อนย้ายปาของได้อะ
Communications.
อันนี้ห้องอ๋อห้องสื่อสาร
On the right track.
น่าจะทางนี้ถูกแล้วอ๋อ ข้างบนก็ไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนโชว์เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำไม่น่ามีอะไรครับ เราดูข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ วิ่งขึ้นมาข้างบน มันมีแบบ ทดลอง ปลา ปลาแบบดีทรงดีสอแบบว่ามันอารมณ์ประมาณว่าเขาบอกว่ารอบๆแผ่นดินอะ ไอ้พวกของรอบๆมันลอยได้ไงก็เลยใช้ในการ <laughs> ในการปาว่ะเอ้ย อะไรโอ้ย เอ๊ะ นานี่ เอ๊ะเขาโดนถังสีปลา ทางนี้ไปไม่ได้ ข้างหน้านั้นมี อะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะแป๊บนึง ตอนนี้มันมี safe shelf ครับ safe shelf safe safe shelf อะไร shelter มี shelter ก็ต้องขอบคุณครับ shelter นี้ปลอดภัยเราเข้ามาได้ฮะ เก็บของดีครับปะโท มา ฮึบ อ่าเจอของที่ยังไม่ได้ถูก ยังไม่รู้จักชื่อนะครับผม โอเค แซมสันเหรอแซมสันใครว่าแซมสันนะฮะ โอเค
Object of power.
power object
Looks like the Hiss have latched onto it.
อะไรอะฮิว his อะไรวะเนี่ย
We need to cleanse it.
เราจำเป็นต้องที่จะต้องจัดการปลดปล่อย object เหรอจัดการ object power เหรอ ชำระล้างเหรอชำระล้าง ชำระ object power เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงวะ ตรงนู้นมีมีของปึ๊บมีของด้วย ใจเย็นเอ้าเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้โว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 ้เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยว ปึ๊บ มันยิงรัวๆเลยฮะ ปึ๊บมาเก็บของอ๋อกด อาร์ สาม เพื่อหมอบให้ต่ำเหรอ อ๋ออยู่หลัง object โอเค กด อาร์ สาม อ๋อ อาร์ สาม กดปิดปุ่ม อาร์ สาม ตรงนี้เพื่อในการย่อโอเค ปึ๊บหลัง object ชึบอย่างเงี้ยนะ อ๋อแล้วเราก็ยิงได้ โป๊กแล้วก็ย่ออีกทีนึงปึ๊บ แล้วก็เอาเดี๋ยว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 กูยิงได้ใช่ไหมเนี่ยฮะ มันควรทำไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางนี้ทางนี้มาได้ทางนี้มาได้ อ่าเมื่อกี้ไม่น่าจะ work นะฮะเราวิ่งขึ้นมาข้างบน เออเราต้องทำอะไรได้บ้างอะ ฮะ หืม object เหรอฮึบย่อแป๊บ เอ๊ะโอ้ยโอ้เดี๋ยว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 มันยิงมันยิงพังเลยดีกว่า เอ๊ะ ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยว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  คือให้ทำไงอ่ะเข้าไปใกล้มันเหรอ ปึ๊บล่อแป๊บหนึ่ง ยิงหรือยังยิงหนึ่งสอง สาม แล้วก็เข้าไปใกล้เหรอ ปึ๊บกดสี่เหลี่ยมเอาง่ายจัง <laughs> อ๋อไอแผ่นดิสที่ว่านั่น ที่ด็อกเตอร์มันบอกอ่ะ เออชำระล้างแผ่นดิสเรียบร้อยทำให้มันสะอาด เออจะอะไรวะเนี่ยลอฟฟี่เหรอหลอมรวมกับอาวุธนิวเคลียร์ พลังจิตในการปารับอ๋อรับ อ่าได้เรียนรู้วิธีการ
It's harder to hear you when I'm here.
เชื่อ พออยู่ที่นี่แล้วเนี่ย เสียงของพวกคุณเสียงของคุณได้ยินยากจัง
The channel's been changed.
เหมือนกับ channel ถูกเปลี่ยนไปเลย เอ๊ะ
The board's in charge here.
ที่นี่บอร์ดที่นี่คือควบคุม
Their pyramid's in the bureau seal.
ทุกสิ่งทุกอย่าง พีระมิดของพวกเขา อยู่บนสัญลักษณ์
Are they really the ones pulling the strings?
ของอ่า ตึกเหรอ จริงๆแล้วพวกเขา ควบคุมเบื้องหลังอยู่ทั้งหมดเหรอ
I'm not their director.
ฉันไม่ใช่ผู้อำนวยการของพวกเขา
I'm director.
และฉันก็ไม่ใช่ผู้อำนวยการด้วยเดี๋ยวอะไรวะ เอ๊ะ กด อาร์ หนึ่ง ค้างเหรอเพื่อ ดึง Object ที่มันไฮไลท์อ๋อเนี่ยเหรอไฮไลท์ กด อาร์ หนึ่ง แล้วก็ปล่อยเพื่อกว้างโชะอ๋อ อ๋ออ๋อ พอเราไปแตะไอ้นั่นแล้วก็คือเราได้พลังใหม่อ๋อ เออ Object Power ไงเหมือนกับปืนไง ปืนก็คือ Object Power คือตอนเราแตะปืนแล้วก็มีพลัง พลังในการในการผลักนะฮะพอเรามาได้แผ่นดิสปุ๊บ ก็มีพลังในการโยนสิ่งของปะ เนี่ยเฮ้ยอะ สุดยอด เริ่มเป็นมนุษย์ที่มี กว้างเหรอเรียงคิ้วตามตัวอย่างเพื่อที่ไปต่อ สล็อตเหรอสล็อตสล็อตเนี่ยเหรอ หยิบสล็อตมาแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยนะที่มัน mark ไว้ อ่ะฮะ อ๋อ เอ๊ะ สามารถเปิดทางอย่างนี้ได้ แม่เจ้า เราเริ่มได้พลังมาทีละอย่างสองอย่างแล้วตอนนี้ กระจายไปซะ มา แม่ เรียกได้ว่าแบบ พอครอบครอง Object Power แล้วมันทำให้มนุษย์มีแบบความสามารถพิเศษว่ะ นี่มันแบบ เป็นการสร้างไอ้นี่ป่ะวะ ทหารที่มีพลังพิเศษหรือเปล่าอ่ะเขาต้องการสร้างพวกนักรบวันนี้ว่าเอ้ยเดี๋ยว หยิบ แล้วก็ปาใส่พวกมันเออ ฮึบจะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ฉันต้องการการเรียนรู้นิดหน่อย ฮึบปาไปโอเคสวยหยิบมาอีกแล้วก็ปาไป อุ้ยจ่อ ฮึบอืมย่อ สวย แล้วก็ปาไปนู่นอือหือมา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 เอ้ยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ object แล้วก็ปาใส่มันเออ ดีนะมาเล็งให้เนี่ยฮะฮึบบัว มา อีกตัวหนึ่ง ยังไงวะฮะโอ้โหเรียบร้อย เสียงอะไรเนี่ยเข้าไปที่ฐานลับเหรอ เอ๊ะ อ่าคุณต้องหยุดเขาเหรอทำให้เขาสงบลงอะไรวะหึ อ่าลอบดิสเหรอตอนนี้รวมหลอมรวมแล้วก็ส่งเรียบร้อยแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยแดงๆศัตรูเขากำลังตามหาอะไร เราบางอย่าง
Here you are. You were gone.
ในที่สุดก็เจอสักที เมื่อกี้หายไปนะการติดต่อขาดไปเอา
Cut off.
เดี๋ยว
I got it.
อ่าสิ่งที่คุณต้องการฉันได้มาแล้ว
Just like you wanted.
ล่ะ
This will help me fight the Hiss.
นี่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการสู้กับฮิส เนี่ยนะอ๋อใช่ ปึ๊บอ้าวแต่ทำไมมัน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 ไม่เล็งให้แล้วอะ ฮะตอนแรกยังเล็งให้อยู่เลยอะอ๋อนี่ไงเล็งให้แล้วปึ๊บมา มูฟอุ้ยยูมันสามารถดึงหินได้ด้วยเหรอโอ้โหปึ๊บดึงมาปึ๊บย่อปึ๊บปาไปอีกมาดิตีหินโอ้โหว่ะเล็งให้อัตโนมัติโคตรดีไปกี้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งแดงๆทำไมทำไมมันไปหยิบหินนั้นได้ไงวะฮะ บัว มาดิเข้ามา หืมไปไหนแล้ววะ มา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  รอก่อนนะจ๊ะฉันกำลังไปหา หยิบ object แล้วปาใส่มันซะ เฮ้ยอืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงอะไรใครยิงอะไรใครยิงอะไรฮะหืม อือหือเอาวะ เจสซี่เก่งมากก็บอกตรงๆตอนนี้นะไร้เทียมทาน ว้า โอ้ยโอ้โหระเบิดระเบิด เอ้แล้วเราเคลียร์นี่แล้วเราเราไปไหนต่อฮะ ตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว วับ น่าจะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวของของของเพียบเลย โอเค อะไรอะ boost เหรอ boost boost อะไรสักอย่างอะอ๋ออ๋อเดี๋ยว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 มันโผล่มาได้ยังไงโอ้ขนาดของข้างๆก็ยังปาได้คิดดูแล้วกันเอ๊ะมันไปไหนวะ ไปไปนู่นทำไมอะ bug เหรอเราฮะ bug bug เหรอ bug เหรอฮะ bug bug ใช่ไหม bug ใช่ไหมฮะ bug ก็ต้องโดนดิวะฮะเอออุ้ยอย่าบอกว่านี้เราก็ไปได้แล้วใช่ไหม ปึ๊บเปิดนี่ และเราก็กว้างเอาเอาเดี๋ยวอ๋อตรงนี้เราไปแล้วนี่หว่า ก็คือห้องก่อนหน้านี้ ที่มันมีอะไรวะ ห้องที่เราเข้าไม่ได้เราสามารถปา object ได้แล้วนะตอนนี้ น่าใช่นะ ที่แบบมันเป็น อะไรไม่รู้อะเอมิลี่
Emily said that the hotline can be reached through the mailroom.
บอกว่า เอ่อ hot เขาเรียกอะไรวะ ฮอตไลน์เออฮอตไลน์อยู่ข้างหน้าห้องจัดการ ไปรษณีย์นะครับผม ห้องจัดการไปรษณีย์เหรอ โอเค เอาเป็นว่าเรา เขาพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องวะ เอาเป็นว่าเราเข้ามานี้ก่อนครับ เราสามารถที่จะยกลังนี่ทั้งลังนะฮะแล้วก็ เหวี่ยงไปแบบนี้โอ้โหโหดมากว่าแต่ไปไปต่อทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ทางนี้อุ้ยเดี๋ยว อ๋อ ทางนี้ก็มาได้ ครับโอ้เจอคนรออีกแล้ว แต่เราไม่น่าจะสามารถทำช่วยอะไรเขาได้โอ้เดี๋ยวทำไมแมปมันกว้างจังครับอุ้ยตรงนี้เปิดได้ไหม ชวบเปิดเข้ามาได้ข้างใน เจอเอกสารมากมายโอเคเก็บมาแต่ถามว่าอ่านไหมโนน่าจะยาว ตรงเอ้ยอ๋อตรงนี้ที่เราเข้าไม่ได้ไง แล้วก็เอ้ยลองดูลองดูดิ แล้วก็เล็ง ใช่ไหมฮึบอือใช่ปะวะ ก็คือเราก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีเหรอ อ๋อถึงแม้เราจะมี จะมีพลังปลานี่แล้วแต่ก็ไม่เกี่ยวแฮะ เออเอาเมื่อกี้เราเพิ่งทำลายพี่ชายคนนั้นเข้าไปหายไปเลย แสดงว่าสรุปเราก็ไปไม่ได้อยู่ดีวะ ถึงแม้จะมี พลังแบบปลาแล้วนะไม่เกี่ยววะ น่าจะคนละอย่าง ห้องนี้ไปได้ไปไม่ได้โอเค เอ๊ะ อุ้ยตรงนี้มี มีคีย์การ์ดเหรอเอ๊ะ ได้คีย์การ์ดมา หืม คีย์การ์ดอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็อ๋อนี่นี่นี่ เจอ safe house โห ป๊าบ ขอบคุณแค่สำหรับของชิ้นนี้ ไว้ค่อยไปเอ่อไอ้นี่แล้วกันเข้าไปดู แบบว่าอันนี้เปิดวิทยุเฉยเหรอเปิดทำไมวะ ลงมาข้างล่างบ้าง ข้างล่างเรายังไม่ได้ดูเอ๊ะ อันนี้สามารถ ทำอะไรวะเนี่ย Control point เพื่ออะไรก่อน อ๋ออันนี้เป็นที่ที่เราไอ้นี่ไงเปลี่ยน costume ไงผมเปลี่ยน costume ไปนะฮะแล้วเอ๊ะเอ๊ะ ว่า อ๋อ fast travel อ๋อเอ้า มันใช้ fast บางที่ใช้ไม่เหมือนกันเหรอ อันนี้ใช้ fast travel อีกที่หนึ่งใช้ในการเปลี่ยนชุดนะฮะ เพื่อเปิด อ๋อโอเคมาแล้ว เข้ามาในห้องนี้ เอ๊ะ ใครวะน่ะ หือ อะไรเนี่ย
They can fly now.
จัดการโทมัสที่ถูกคิ้ว อะไรแย่ที่สุดเมื่อกี้อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดการฮิ้วที่ถูกโทมจูปิเจอร์โทมัสที่ถูกคิ้วครอบครอบงำไปเอาโอ้โหปาไปครับหืบโห ว้าวยังไง โทมัสโทมัส โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย่อแป๊บย่อแป๊บ ปึ๊บโอ้เยี่ยม มาดิ ย่ออุ้ยมันปิวได้เดี๋ยว อู้ว้ายังไง อืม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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามี cover อยู่ฮึบ ย่อบ่ หลบแป๊บนึงอึบหลบหลบก่อนอะ ไอ้พวกนี้ก็มายังไงกันเนี่ยยิงก่อนยิงหลบหมอบ cover ยิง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 โอ้จบเฮ้ยไอ้ฮิวมันจะปามาแป๊บนึงฮึบอืมปาไป ไอ้ฮิวร้อยมันปาของก่อนเออนั่นแหละฮึบ มาส่งลูกน้องอีกแล้วไอ้ฮิวโอ้จบโอ้จบเอาดิมาดิมาดิมามาอยู่ไหนลูกน้องก่อนวะ นั่งแป๊บนั่งแป๊บ มันปาของจังหวะที่มันปาของนั้นเราสามารถโจมตีมันได้แต่จังหวะที่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปาของเรายิงอะไรมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเล็งจังหวะนี้แหละนี่ยังไงโอ้ยมันหลบได้ เอ๊ะหลบได้ไงวะ แป๊บนึงนะฮิส ขอบคุณมากอืมอืมปึ๊บอืม ยังไงดี เออโอ้ชัวอึ๊บนั่งแป๊บเออใครใครยิงข้างหลังวะใครยิงข้างหลังแป๊บนึงแป๊บนึงอืมอืม เออจะมานอนมานอนแล้วนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แล้วเออวิ่ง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 มาทางนี้เฮ้บอ่าแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะโบ๊ะมันหลบได้แล้วเฮ้บปาไปฮะเออมันหยิบของขึ้นมาก็โดนไปดิวะโถ เออไอ้โทมัสนะไม่ใช่ฮิสเดี๋ยว กลายเป็น ผู้มีพลังวิเศษเหมือนเรานะแต่เขาโดนครอบงำโดยฮิสว่ะ
I have a feeling he'll be back.
ฉันคิดว่าเขาน่าจะกลับมาอีกนะ อ๋อจะกลับมาอีกเหรอ
Let's stay focused.
เราต้องมีสมาธิ
The hotline should be past the mailroom.
ไว้ อ่าฮอตไลน์น่าจะอยู่ข้างหน้าห้องเอ่อ ฮอตไลน์เหรอแต่แป๊บนึงนะครับเก็บของพวกนี้ก่อนนะฮะ เยี่ยมเลยจ้าอุ้ยตรงนี้เปิดได้ปะ โอ้เอาไม่ใช่ทางที่เราเข้ามานี่ว่าเดี๋ยวหลงแล้ว อ่า ให้ตายสิ ทางขึ้นอยู่ตรงนู้นโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ฮิสก็ไปแล้ว ได้เวลาสำรวจเอ๊ข้างหน้านี่เหรอ ทางที่เจ้าหมอนั่นมันเข้าไปทางนี้ อ่ะ นี่เหรอใช่ไหมอันนี้ห้องควบคุมสื่อสารปะ มี ไอ้นี้ด้วย เอ่อเอกสาร โอเค ตรงนี้ชวับ
Alberto Tomasi, head of comms.
โทมัสเหรอ leader ของแผนก
The Hiss got him.
สื่อสารนะครับ ถูกคิวจัดถูกคิสจัดการไปแล้วผมว่าจะเรียกคิวตลอดเลย ไม่ติดเรียกคิสนะฮะ เออ อ่ะ ตรงนี้คือ โอ้โห เครื่องบันทึกเสียงสมัยสงครามโลกนะฮะมา
All right, take this down.
จัดการเจ้าสิ่งนั้นซะ
The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities.
เอ่อคดีที่ คิวบาเนี่ยเอ่อหน่วยเกี่ยวข้องได้
The mysterious illness affecting the staff at the U S Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power.
ได้ทำ ทำการตรวจสอบไป เรียบร้อย แล้ว โรคที่ไม่ ทราบสาเหตุเนี่ย นะกำลังเล่นงาน พวกไอ้นั่นอยู่แล้วก็มันเกิดจาก เอ่ออาวุธเหล่ากระจาย
Numerous personnel have damage to the inner ear, but most are expected to make a full recovery.
เสียงข้างนอก พวกสภาเอ้ย ไม่ใช่เขามีปัญหาเรื่องหูตอนนี้กำลังพักฟื้น อยู่
Of course, the event also damaged our cellular walls, but
จริงแล้วเนี่ ยมันเกิดหลังจากที่เขากลับมา จากกระจกเอ๊ะ
can't blame that on some stupid noise gun.
จะโทษว่าทุกอย่างเป็นเพราะปืนก็ไม่ได้
<laughs> God, no local doctors examined them first.
ดีนะ ที่หมอประจำที่ไม่ได้ตรวจพวกเขาก่อน
Honestly, what are the odds an altered item will show up inside of a U S embassy?
อ่า แต่แต่ ใครจะไปรู้ว่าจะมีไอเทมแปลกประหลาดโผล่ขึ้น
Talk about good luck, huh?
มา
<laughs>
นี่ต้องบอกว่าโชคดีไหม
So much easier to...
ให้ตายสิ
Hey, are you still recording this?
เอ๊ะเมื่อกี้นี่ยังบันทึกเสียงอยู่ปะเนี่ย เอ๊ะอะไรวะ มันเป็นบันทึกเกี่ยวกับเอ่อผมจะพูดว่าไงดีวะ เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยอะผมลืมแล้วว่ะสถานทูตเออกว่าจะนึกออก คือพวกสถานทูต มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะมีอุปกรณ์ประหลาดโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีพลังงานจากภายนอกนะทำให้มันเกิดคลื่นเสียง นะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเจ็บแก้วหู แล้วเขากำลังพักฟื้นกันอยู่ ก็คือทำลายประสาทอะไรนี้ป่ะทำลายประสาทแก้วหู ก็เลยแบบว่า เจ็บนะฮะเดี๋ยว
The hotline can't be far now.
ฮอปไลน์น่าจะอยู่อีกไม่ไกล ก็คือเหตุการณ์ประหลาดที่คิวบานะฮะ อะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยว เออ มีเสียงโทรศัพท์จากทางนี้ว่ะ ห้องฮอตไลน์ อ๋อเนี่ยเหรอห้องฮอตไลน์ โอเค อ่ะแล้วกูจะเข้าไปไงอ่ะอ๋อนี่นี่ มีเสียงโทรศัพท์ว่ะ แต่ก่อนหน้านี้แป๊บนึงนะทางนั้นมันเหมือนมี นู่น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  มันมีทางไปอยู่ แป๊บนึงนะครับขอเก็บของก่อน เออเอามา โอเค เก็บของเรียบร้อย มาแล้วตรงนี้มีเอกสารเก็บไว้ก่อนค่อยไปอ่านทีหลัง มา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  เสียงของโทร เอ๊ะ ไอ้โทรศัพท์นี่นี่หว่า
The Ocean View Motel and Casino.
เอ๊ะเขาพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องครับ
Dream logic.
อะไรถูกควบคุมโดยตรรกะในความฝันเหรอ
Switch cord.
โค้ด อ่า อะไรสวิตช์บางอย่าง
Black Pyramid.
ประตูที่มีสัญลักษณ์พีระมิดสีดำกลับหัว พูดถึงเรื่องอะไรครับ คุณทอร์เรนซ์ เราต้องกดนี่เหรอ ฮึบ ฮะ กดทำไมวะ หรือว่าห้องมันเปลี่ยนไป ใช่ไหม ห้องเปลี่ยนไปใช่ปะ ไม่เอาเหมือนเดิมนี่หว่าเอาดิ ทำทำไมวะ ฮะ เราดับไฟเล่นเฉยๆเหรอ แล้วให้มันให้มันให้กดอีก ฮะ หาให้เจอ
Whoa.
เอ้ย อ๋อ
Have we been here before?
ฉันเคยมาที่นี่หรือเปล่านะ เอ๊ะ
No.
ไม่ ยังไง ครับเจ๊
I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road,
ระหว่างหลบหนี เนี่ยฉันเคยไปพัก ที่โรงแรม มากมายที่จีน
on the run, under the radar.
เพื่อ ซ่อนตัว
This feels like
ที่นี่มันเหมือน โรงแรมที่นั่นมาก
all of that, like
เหมือนเคยเห็นในความฝันมาก่อน
something recognized from a dream.
อ๋อ คือดึงไอ้นั่นเสร็จปุ๊บก็ถูกย้ายวาร์ปมานี่เลยเหรอ เอาเป็นว่าหยุด part นี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะ บ๊ายบาย